ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระวัดโคกเขมานะครับผมพิธีร่วมกับคุณรุ่งสุริยานักร้องเสียงใสหน้าตาหล่อไปด้วยนะครับพร้อมกับพิธีเททองและประธานฝ่ายเจ้าภาพ ร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับผมชมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับวัดโคกเขมาตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผม วันนี้มีพิธีเททองหล่อพระปางสมาธิ นะครับผม อนุโมทนาชมไปร่วมกันพร้อมกับเจ้าภาพอนุโมทนาร่วมกับคุณรุ่งสุริยาด้วยนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุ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  ชมไปด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับหลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่า อย่าลืมมาเที่ยวชมวัดโคกเขมาเรานะครับ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นแลนด์มาร์คหลายอย่างหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับ ท่านที่แวะไปผ่านมาอย่าลืมแวะเข้ามานมัสการ เกจิอดีตเจ้าวาดหรือแลนด์มาร์คที่สวยๆงามๆของในวัดที่เตรียมรองรับญาติสายบุญที่จะมาทำบุญร่วม กันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นงานปีครับช่วงเป็นช่วงนี้เป็นงานปีพร้อมวันสุดท้ายนี่คือหล่อพระไปด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ
นะครับผมหลบทางนะครับหลบทาง
ทุกท่านยืนตั้งจิตอธิษฐานเลย
ที่เบ้าหล่อหลอมนะครับผมพี่พี่เพื่อน
ๆ มองไปที่องค์พระ รวบรวมสมาธิตั้งจิตให้เป็นกุศลภาวนา
ครับพิธีเททองหล่อก็เป็นพิธีเสร็จสมบูรณ์ครับสาธุสาธุร่วมกันครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านญาติสายบุญทุกทุกคนนะครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ชมคลิปนั้นก่อนใครๆด้วยนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายไทยขอล่ำลาไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งไปพร้อมกับคุณรุ่งสุริยาด้วยนะครับผม ไปเจอคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย